อ๋อครับอ่าไลฟ์เปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูที่หน้างานนะครับพอดีผมอยู่ที่หน้างานที่คลองสวนนะครับ ก็จริงๆวันนี้นะครับ ตอนบ่ายก็มีเทปูนด้วยนะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างโกดังอาคารสำเร็จรูปนะครับ ก็มือใหม่หัดไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองกลับกล้องดู เดี๋ยวพาไปดูที่หน้างาน อ่าครับผม อันนี้นะครับ ที่หน้างานครับ ก็ที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็รออยู่สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีงานเทปูนตัวที่เอ่อเป็นเอ่อเข็มปูพรมด้านในอาคารครับ อันนี้ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งทำไปนะครับ ยังไม่ได้เทเลยนะครับ ก็ เป็นงานก่อนะครับ เดี๋ยวจะทำตัว กำแพงนะครับ ตัวนี้ก็ทำการตอกเข็มนะครับ มีเข็มตอกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ระบบสำเร็จรูปนะครับ สำเร็จรูปหมายถึงว่าจะมีตัวคานนะครับ ที่หล่อจากโรงงานนะครับ หรือว่าเป็นพวกกำแพงกันดินนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ บางส่วนนะครับ ก็เป็นงานที่ลูกค้าทำเองด้วยนะครับ พามาดูส่วนของตัวงานโกดังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมดูไกลๆ เดี๋ยวให้เห็นภาพไกลๆก่อนนะครับ จะได้ดู งานภาพรวมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเล่างานภาพรวมทั้งหมดให้ฟังนะครับ เผื่อใครจะสร้างโกดังอาคารนะครับ ครับสำหรับภาพรวมนะครับ ก็อาคารน่าจะประมาณสักสามร้อยตารางเมตรนะครับ ก็โดยส่วนด้านหน้าตัวนี้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็จะทำเป็นส่วนของออฟฟิศนะครับ ตรงเห็นที่พี่เขายืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวออฟฟิศนะครับ แล้วก็ กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวโกดังนะครับ สำหรับงานตอนนี้นะครับที่ทำไปแล้วนะครับ ก็เป็นงานตอกเข็ม ทำ footing วางคานสำเร็จรูปคานสำเร็จรูปจากโรงงานของเราเองนะครับ แล้วก็วางตัว J-bolt นะครับ สำหรับตำแหน่งที่เราจะเอาตัวเสาอาคารมานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แฟบอยู่ที่ โรงงานนะครับ ก็เป็นพวกงานเหล็กทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับตัวคานทั้งหมดนะครับ เป็นคานสำเร็จรูปหมดเลยนะครับ ที่จะเห็นนะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ก็แล้วก็วางถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ แล้วเอ่ออยากเอาแบบราคาประหยัดหน่อยครับ จะซื้อแต่เฉพาะตัวโครงสร้างไปประกอบเองก็ได้นะครับ ตัวที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ หรือจะ ให้ผมนะครับ ก็ ทำโครงสร้างเหล็ก แล้วก็ไปติดตั้งที่หน้างานอย่างเดียวก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับงานฐานรากก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้างานฐานรากเราก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับ มันเป็นตัว ตอกเข็มนะครับ นี่ก็ทางทำตัว drop footing นะครับ ตัว drop footing ตัวนี้เข็ม สำหรับอาคารนี้นะครับ ก็ลูกค้าเขา พื้นนะครับ ใช้รับน้ำหนัก หนึ่ง ตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็ สามารถเลือกได้นะครับ หนึ่ง ตัน สอง ตัน สาม ตันนะครับ ถ้าให้เราทำงานพื้นด้วยนะครับ นี้เป็น หนึ่ง ตันต่อตารางเมตรนะครับ มันก็จะมีตัวระยะห่างนะครับของเสานะครับ ใช้เป็นเข็มตอกนะครับ แล้วก็ปูพรมเข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหลุมที่ห่างเท่าๆกันนะครับ อันนี้ หนึ่ง ตันต่อตารางเมตรนะครับ ถ้าเป็น สอง ตัน สาม ตันต่อตารางเมตร เข็มก็จะจะจะใกล้เข้ามานะครับ เดี๋ยวบ่ายวันนี้นะครับ ก็จะทำการเทปูนนะครับ ตัว เหล็กของตัว drop footing อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าบางบางโครงการนะครับจะมีอยู่ที่นครปฐมนะครับ ก็ ตัว drop footing ตัวนี้เดี๋ยวต้องตีแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่อีกที่หนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ตัว drop footing เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าอาคารหลังใหญ่กว่านี้นะครับ เราก็จะหล่อตัว drop footing มาจากโรงงานนะครับ เราก็มาวางนะครับ ลักษณะหน้างานก็จะคล้ายๆกันนะครับ มันจะมีเอ่อ เรื่องของงานโกดังนะครับ เป็นงานออกแบบที่เราทำนะครับ ตัว พื้นของอาคารนะครับ กับตัว โครงสร้างรอบอาคารนะครับ เราจะแยกออกจากกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆนะครับ นี่นะครับ ตัวที่วางคานทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะเอาไว้รับแค่โครงสร้างอาคารนะครับ ก็คือตัว เสาจันทัน ก็ผนังหลังคานะครับ ก็เพราะว่าตัวนี้มันรับน้ำหนักของมันได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนที่เราแยกไว้นะครับ ก็ตัวพื้นคือพื้นภายในนะครับ พื้นภายในตัวนี้ก็รับที่บอกว่ารับน้ำหนักหนึ่งตันนะครับ ก็ สำหรับจุดประสงค์ที่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ ในหน้างานนะครับ บางทีลูกค้าสมมติว่าลูกค้า สมมติตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วกัน จริงๆมีหลายโกดังเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเขาทำตัว ตัวคานนะครับ แล้วก็เอาพื้นนะครับไปวางบนคานนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้แค่ประมาณสักไม่เท่าไหร่นะครับ พออยู่ไปนานๆนะครับ บางทีด้านข้างพอรับน้ำหนักได้ตรงกลางเกิดทรุดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพอรุ่นลูกนะครับ รุ่นลูกเราก็ไม่รู้เราก็ ขยายธุรกิจนะครับ เอาเครื่องจักรเอาอะไรไปลงนะครับ ก็มันทำให้พื้นอาคารมันทรุดนะครับ เราก็เห็น ถึงความสำคัญจุดนี้นะครับ ก็เราก็เลยทำแบบนี้นะครับ มาตั้งเป็นประมาณสักสิบปีแล้วนะครับ เราก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับตัวอาคารเลยนะครับ คือพื้นนะครับ ถ้าเผื่อเราทำไว้ที่รับน้ำหนักหนึ่งตันต่อตารางเมตรนะครับ วันข้างหน้าถ้าเราต้องการจะวางเครื่องจักร สมมติวางเครื่องจักรเฉพาะบางจุดนะครับ อย่างเช่น สมมติจุดท้ายๆนะครับ ที่เราต้องการวางเครื่องจักรหนักๆนะครับ เราก็สามารถนะครับ ต่อเข็มเพิ่มนะครับ แล้วก็เอาเข็มตัวนั้นนะครับ รับตัวน้ำหนักของตัวเครื่องจักรอย่างเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้ตัวอาคารนะครับ มัน มันยังคงอยู่แล้วก็แข็งแรงได้นะครับ ในการแยก ออกมาแบบนี้นะครับ ก็ ตัวอาคารนะครับ รับน้ำหนักมันไม่มากนะครับ ก็กดเฉพาะตัว ของตัวเสานี้นะครับ เดี๋ยวผมลองพาไปเดินดูงานส่วนอื่นกันนะครับ บ่ายนี้ผมอาจจะไม่ได้อยู่นะครับ ก็จะมีงานเทพื้นนะครับ ตอนนี้ก็ ขุดหลุม drop footing ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เล่าให้ฟังส่วนสำหรับงานอื่นๆนิดนึงนะครับ โดยด้านข้างอาคารนะครับ ก็ มีระยะอยู่ประมาณสักสี่เมตรนะครับ ก็เอาไว้ให้กะว่าขับรถเข้ามาได้เลยนะครับ สบายๆนะครับ จริงๆ อันนี้ <laughs> ดูแข็งแรงมากนะครับ ก็เป็นตัว เป็นคานนะครับของตัวตัว รั้วนะครับ จริงๆเราจะใช้เป็นรั้วสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ก็อาจจะประหยัดเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับ แต่จริงๆการทำพื้นหล่อในที่นะครับ ก็ ราคามันก็จะไม่แพงมากนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลา เรื่องการทำแบบนะครับ แต่ตัวนี้แบบเราใช้ตัวแบบเหล็กนะครับ จะเห็นอยู่นะครับ ตัวเสานะครับที่เราปักเข้าไป อันนี้ก็จะระยะทุกๆประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ก็ตีเอ็นวางผังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ด้านในนิดนึง แอบแอบให้ดูทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังเป็นเอ่อที่พักคนงานนะครับ วันก่อนเพิ่งจะสร้างเองนะครับวันสองวันนี้นะครับ ก็สร้างเพิ่มนะครับเพราะว่าคนงานเดี๋ยวจะมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้อง เดี๋ยวหลังจากที่มีการเทนะครับ หลังจากที่เท drop footing วันนี้นะครับ แล้วก็รอแล้วเดี๋ยวก็เทพื้นนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะมีก่ออิฐฉาบปูนนะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับนี่จะเห็นอิฐเยอะเลยนะครับ อ่ารอไว้แล้วนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็ drop footing นะครับที่บอกไปนะครับ ก็เป็นการไลฟ์หน้างานของผมครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเสียงจะได้ยินชัดดีหรือเปล่านะครับลมแรงมากเลยนะครับ สำหรับใครอยากก่อสร้างโกดังอาคารนะครับ จริงๆ นอกจากตัวคือโรงงานของเรานะครับ มันจะมี โรงงานเหล็กครับ ที่เราผลิตนะเป็นโรงงานเหล็กแล้วก็โรงงานหล่อคอนกรีตนะครับพวกคอนกรีตที่เป็นเสาคานสำเร็จรูปพวกนี้เราก็รับหล่อเหมือนกันนะครับ ก็สามารถส่งแบบมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีแบบนะครับ อย่างอยากจะสร้างอาคารสักประมาณสี่ชั้นนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็กหรือว่าเป็นโครงสร้างปูนนะครับ ก็สามารถปรึกษาผมได้เลยนะครับ ก็ ถ้าให้เราออกแบบให้นะครับ ก็มันก็จะมีงานเขียนแบบรายการคำนวณนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมองดูว่ามีอะไร ที่เราควรจะคุยกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาไปแล้ว มองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมยืนอยู่กลางแดดนะครับ แดดแรงมากเลยนะครับ นี่พามาดูตัว ฝั่งรั้วสองฝั่งไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ารั้วฝั่งนี้นะครับ รั้วฝั่งนี้ก็มีอาคารข้างเคียงอยู่แล้วนะครับก็เขาจะทำรั้วไปแล้วครับจริงๆจะใช้ใช้รั้วเขาก็ได้นะครับแต่ว่าตามควรแล้วเราไม่ควรจะไปทำอะไรกับรั้วเขานะครับถ้าอยากให้ดีเราทำรั้วของเราขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าของเขาเขาก็จะมีระยะล่นออกจากตัวหมุดอยู่แล้วนะครับ รวมถึงฝั่งนู้นด้วยนะครับ ฝั่งนู้นเอ่อ ตัวพื้นครับของเรานะครับจะสูงกว่าตัวระดับพื้นเอ่อ อยู่เดิมนะครับก็น่าจะประมาณสักเอ่อผมว่าน่าจะเมตรกว่าๆนะครับ ก็พื้นตรงนี้นะครับพื้นตรงนี้ครับที่ยืนอยู่นะครับมันมีการถมดินเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นดูพื้นเละๆนิดนึงนะครับเพราะมีรถเข้ารถออกนะครับช่วงนี้ฝนตกเยอะมากนะครับ ก็โชคดีวันนี้พื้นยังแห้งหน่อยนะครับ ผมเดินแล้วก็ยังไม่ค่อยจมดินนะครับ ก็เล่าต่อนะครับตัวนู้นนะครับก็ ทำระดับนะครับก็ลงเข็มนะครับแล้วก็วางแผ่นพื้นนะครับ วางเออมันเป็นแผ่นพื้นนะครับแต่ว่าเอามาเสียบนะครับเพื่อที่จะเป็นกำแพงกันดินนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังทำตัวคานอยู่นะครับก็สำหรับตัว ฝั่งนู้นนะครับตอนเป็นถมก็ที่บอกนะครับเมตรกว่านะครับ ลึกลงไปอยู่เมตรกว่านะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะ ใครสนใจเรื่องงานก่อสร้างนะครับก็ ลองสอบถามมาดูได้นะครับ ก็เป็น หัดไลฟ์นะครับ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยนะครับก็พิมพ์ถามเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมมา มาตอบครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีอะไรสงสัยนะครับหรือว่าอยากจะคุยกันนะครับก็ทักไลน์มาได้นะครับ ไลน์แอด SaiChang นะครับหรือว่าจะโทรหาผมตรงก็ได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สาม สาม สองนะครับ เดี๋ยวถ้าเผื่อผมมาถ่ายเกี่ยวกับงานนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ใครสนใจงานก่อสร้างนะครับลองทักทายถามกันมาก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ